เรื่องบุหรี่นี้เป็นเรื่องที่หยุดยากที่สุดกว่าเหล้าด้วยซ้ำมันเป็นการท้าทายว่า เอ๊ะ จะทำยังไงเนาะจริงๆมันร้ายอ่ะมันเรื่องโรคร้ายมากเลยบุหรี่นี้
ในตอนนี้เด็กนักเรียนมีอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เด็กส่วนใหญ่มีการพกบุหรี่ไฟฟ้ามาโรงเรียน
สำนักเราจะดูแลทั้งทางด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของประชาชนในเขตเทศบาลซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 24.14 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีชุมชนรับผิดชอบทั้งหมด 31 ชุมชนค่ะ ถ้ามองในเรื่องของประชากรเราจะมีประชากรตามทะเบียนราษฎร์อยู่ 40,000 กว่า แล้วก็ประชากรจร ซึ่งเราเป็นเมืองตักกศิลา เป็นเมืองแห่งการศึกษา เราก็จะมีประชากรอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าคน ปัญหาในอดีตด้วยเราเป็นเมืองตักกศิลา เพราะนั้นปัญหาของบุหรี่ก็จะเป็นเรื่องของนักสูบหน้าใหม่ ข้อมูลสุขภาพเราจะพบว่ามีผู้สูบประมาณ20%ของประชากรเชื่อไหมคะว่าสูงขนาดนั้น ซึ่งจากการตรงนี้เป็นตัวเลขหนึ่งที่ทำให้จังหวัดมหาสารคามเราโดยคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบได้ทำ MOU กับเทศบาลเมืองมหาสารคามเราภายใต้ชื่อโครงการเมืองมหาสารคามปลอดบุหรี่ จาก MOU ที่เราทำกับจังหวัด รับ MOU มาเราก็มาทำข้อตกลงกับชุมชน แล้วก็หน่วยงานเอกชน หน่วยงานของภาครัฐทั้งหมด 80 องค์กร ซึ่งจะมีทั้งบทบาทของภาคชุมชน ภาคของตำรวจก็คือผู้กำกับ แล้วก็ภาคของวัดก็คือทั้งสองมหานิกายเลยนะคะ คือมหานิกายมหายาน แล้วก็มหานิกายธรรมยุต แรกๆประชาชนจะไม่รู้จักคำว่าบุหรี่มือสองหรือมือสาม จะรู้แต่ผลกระทบจากผู้สูบกระทบต่อตัวเอง พอเราเก็บข้อมูลของผู้ป่วยในพื้นที่เราจะเห็นว่าผลกระทบหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีผลกระทบต่อผู้ป่วยโดยเฉพาะกลุ่มโรคเรื้อรัง กลุ่ม NCD ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน โรคหลอดเลือดต่างๆ จะส่งผลให้โรคกลุ่มนี้ มีภาวะสุขภาพที่แย่ ก็มีพระสงฆ์ที่ทำงานตรงนี้กับเราก็นิมนต์ท่านมาอบรมเป็นพระคิลานุปถะ ตรงนี้เราก็ได้มาร่วมทำข้อตกลงร่วมกันภายใต้ชื่อว่านโยบายสาธารณะเทศบาลเมืองมหาสารคามปลอดบุหรี่แรกๆเราก็จะดำเนินการให้ได้ตามพรบสาธารณสุข 2535 ตอนหลังมาก็จะมีข้อเพิ่ม ในเรื่องของพระสงฆ์ท่านในวัดเรามีทั้งหมด 17 วัดใช่ไหมคะเราเน้นเลยว่าทั้งหมดทุกวัดที่เราทำประกาศนโยบายสาธารณะจะไม่ถวายบุหรี่ให้กับพระสงฆ์
แนวโน้มการสูบบุหรี่เราก็พบว่าอัตราการสูบบุหรี่ในส่วนของผู้หญิงเพิ่มสูงขึ้นมากด้วยเช่นกันค่ะในโรงเรียนเราก็พบว่าตอนนี้นะคะเด็กนักเรียนมีอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเด็กส่วนใหญ่มีการพกบุหรี่ไฟฟ้ามาโรงเรียนเราก็ได้มีการประสานความร่วมมือกับหลายภาคส่วนสถานศึกษาเองตรวจตาแล้วก็เข้มงวดป้องกันไม่ให้เด็กสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้นทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้ลงไปให้ความรู้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนให้เขารู้ถึงพิษภัยของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าที่อาจจะเกิดขึ้นต่อปัญหาสุขภาพของเขาเองด้วย นำกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะมาอบรมให้ความรู้มีแกนนำเด็กและเยาวชนในโรงเรียนเพื่อไปสื่อสารให้เพื่อนๆเขาได้รับรู้พิษภัยของบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้าพาเพื่อนๆเขาหากมีใครสนใจที่จะเลิกบุหรี่ก็สามารถมารับบริการที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลซึ่งเราจะมีคลินิกเลิกบุหรี่อยู่
เข้ามารับบริการเนี่ยเราจะเริ่มจากตั้งแต่การซักประวัติค่ะแล้วก็ใช้แบบประเมินเพื่อประเมินว่าผู้ป่วยเนี่ยติดนิโคตินระดับใดคะแนนน้อยกว่า4คะแนนอันนี้จะไม่ใช้ยาก็จะเป็นการให้คำแนะนำหรือว่าเทคนิคในการเลิกบุหรี่ส่วนถ้าประเมินแล้วมากกว่า4คะแนนเนี่ยเราถึงจะพิจารณาการใช้ยานะคะตามแนวทางเวชปฏิบัติการบำบัดภาวะติดสารนิโคตินนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องใช้ยาช่วยนะคะซึ่งไม่ว่าจะใช้ยาหรือไม่ใช้ยาก็ตามยังไงเราก็ต้องแนะนำเทคนิคในการเลิกบุหรี่ง่ายๆนะคะที่เรียกว่า 5D ส่วนเคสไหนที่ต้องใช้ยาเนี่ยศูนย์เราก็จะมี ยาที่ใช้นะคะตามภาวะของผู้ป่วยเราต้องซักก่อนว่าผู้ป่วยมีข้อห้ามอะไรไหม พอดำเนินการไปเนี่ยก็อาจจะมีผู้ที่ยังเลิกไม่ได้นะคะแล้วก็เราก็ยังติดตามต่ออยู่8รายแล้วก็คนที่เลิกสำเร็จเนี่ย3รายทีนี้จะมี1รายที่เราหยุดการบำบัดไปก่อนเพราะว่าเขาเป็นผู้สูงอายุแล้วเขามีปัญหามีอาการข้างเคียงจากยาทำให้เขาไม่สามารถใช้ยาได้เราก็เลยแนะนำเป็นการนวดกดจุดแบบแผนไทยค่ะมันจะช่วยเลิกบุหรี่ได้เหมือนกัน
เราต้องขยันอดทนอสมต้องขยันอดทนแล้วทำงานแบบบูรณาการทำบ่อยๆทำย้ำๆซ้ำๆไม่ใช่โอ้ยบอกแล้วเลิกแล้วเลิกเลยหรือไม่ไปติดตามไม่ใช่ เราต้องทนอะอดทนนะคะแล้วเรามีความสุขมากเมื่อเขาทำได้เราก็มีสุขแค่นี้แหละเราก็พอใจแล้ว
เราก็แนะนำต่อกับคนที่สูบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปคุกคีด้วยแล้วทีนี้เราก็บอกว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เท่ นะครับ เห็นควันบุหรี่ปุ๊บคนเดินหนีเลย เพราะคนที่ได้รับพิษก็คือคนที่อยู่รอบข้างมีลูกมีหลานตัวเล็กๆบางทีก็พ่นใส่เขาไม่รู้เรื่องเราก็แนะนำเขาว่า สุดท้ายเขาก็เลิก จนเท่าทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยจะมีป้ายรณรงค์ว่าไม่ใช่ที่สูบบุหรี่
ส่วนมากอยู่นี่จะไม่เปิดโชว์ฮะจะปิด เพราะว่าผมก็เป็นคนไม่สูบบุหรี่ครับ ก็เลยไม่อยากจำหน่าย ส่วนมากถ้าแบ่งซองจะมีพวกเด็กวัยรุ่นครับแต่ที่นี่จะไม่แบ่งจะขายเป็นซองอย่างเดียว ก็จะสอนลูกหลานทุกคนเสมอหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นที่มาซื้อฮะ พูดส่วนมากก็จะพูดปกติฮะไม่ได้ดุไม่ได้ว่า ก็อธิบายให้เด็กเขาฟังครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เหมาะไม่ควร